โอเค เรามาดูการตั้งค่าในตัวเครื่อง Xbox ก่อน ก่อนอื่นเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็เราเข้าไปที่เมนู Setting ตรงนี้เนาะ เสร็จเราเลือกมาที่ Device Connection แล้วก็มาที่ Remote Feature เสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วก็ Enable Remote Feature แล้วก็ตรง Power Mode เนี่ย ให้เราเลือกเป็น Instant On เสร็จปั๊บเนี่ย ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการตั้งค่าบนเครื่องเนาะ ก่อนที่เราจะเปิดแอป Xbox เพื่อจะเล่น Remote Play เนี่ย เราต้องต่อจอยก่อน เพราะว่ามันจะบังคับให้ใช้จอยเวลาเราเข้า Remote Play เนาะ โอเค เรามา Connect จอยกันก่อน อ่ะ เรียบร้อยปุ๊บ ทีนี้เราก็จะมาโหลดแอป Xbox กันต่อ ก็พิมพ์เข้าไปในมือถือนะ หาแอป Xbox เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เป็นตัวนี้เลย อันนี้ผมโหลดไว้แล้วก็กดเปิด หน้าแรกมันจะไม่เป็นอันนี้นะ อ่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ย เห็นไหม เราจะดูตรงมุมขวาบนที่ข้างๆกระดิ่งอ่ะ มันจะมีไอคอนอยู่เนาะ ให้เราคลิกปุ๊บ เสร็จเนี่ย เราเลือก Remote Play on this device ถ้าเราไม่ได้ต่อจอยเนี่ย มันก็จะบอกให้เราต่อ เสร็จปั๊บเนี่ย เราคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาเนี่ยกำลังลิงก์เข้าไปในเครื่อง โอเค รอโหลดปุ๊บ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็เล่นเกมได้เลย จากมือถือที่ไหนก็ได้ แต่เน็ตก็คือต้องเร็วระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับ